อยู่ครับ ได้เพลงอะไรดีครับผู้ว่าครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ผมนับ1 2 3 เป่านะครับ1 2 3
เกิดมนต์ขลัง สมัครสมานสามัคคีขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ในหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ในส่วน
ลองมองหน้าพี่
นิดๆหน่อยๆ กิจการหอการค้าเป็นกิจการในภาคเอกชน ที่นอกจากจะ ช่วยดูแล ในส่วนของภาคเอกชนภาคการลงทุนแล้ว หอการค้าก็เป็นตัวเชื่อมที่สำคัญในการที่จะเข้ามาร่วมมือ นะครับนอกจากเป็นทัพหน้าในการนำร่องไปแล้วนั้นเนี่ย จึง เรียนว่าหอการค้าก็ดีสภาอุตสาหกรรมหรือสภาท่องเที่ยวของเราก็ดี จะมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อการพัฒนาบ้านเมืองบ้านเมืองจะพัฒนาไปได้ผมกราบเรียนนะครับต้องอยู่ดีกินดีอยู่ดีกินดีจะเกิดได้ก็ต้องการค้ามี
สวัสดีครับท่านประธานครับ ดี
เองโดยชอบ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสไว้ดีแล้ว ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ใช่ครับ